สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม วันวัน Channel ครับ มาลง rank ครับ กับมอทอส ไม่รู้ว่าผมจำเขาเรียกเลนกันยังไงไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองเล่น carry ครับเดี๋ยวผมจะลอง แบบเลือกเลน carry มันกดไม่ได้ครับ ไม่รู้กดตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ น่าจะออกไปข้างนอกเรากดหรือเปล่า ที่เราเรียกเลนเนี่ยว่าเราจะไป dark หรือว่าเราจะไป กลางอะไรเนี่ยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เสียงดังๆครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่ผมจะเล่นมอทอสครับ ผมเล่น offlane ไม่รู้จะสู้ใครไหวเปล่าไม่รู้ เจอตัวอะไรเนาะ
I fight for you.
ทาจิเหรอ ผมจะออกเสื้อเกราะเผานะครับ เผามันร้อนแรง เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ฟันก็ true damage ครับ
Lonely at the top.
อย่าดูถูกเด็ดขาดครับ นี่เห็นไหม เอาละผมจะตายแล้ว อ่ะ true damage ครับ
รวมตัว
อย่างแรงเลย true damage อะ
In pursuit.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พร้อมกันครับ
A small price to pay.
You have been defeated.
ตัวมันแรงจริงครับ ตัวละครใหม่ครับ ผมเป็นตัวละครเก่าครับ
An ally has been defeated.
Jung Ho and Ewing.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นรอบคอบพอสมควรครับ ถ้าผมจะตายผมก็ต้องลากเขาลงไปด้วยครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ใช่ไหมครับ
Double kill.
ใช่ไหม เอ อ
I will give you everything.
แม่งเล่นคนเดียว คุยคนเดียวครับ กับผู้ติดตาม 9 คนครับ
Ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นได้หมดแล้วครับ
Slash and burn.
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้โห มีเกาะด้วย ใครไปสู้มันไหวเนี่ย มีเกาะด้วยเนี่ย
Dragon and Slayer have appeared.
skill มอทอส ไม่เล่นนาน มันเด้งเลือดได้ไงไม่รู้ครับ
Hold on tight.
ก็ดีหน่อยครับ ไม่ต้องกลับบ้านครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An
สบายสบาย
โจมตี
Nice assist.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Together, always.
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ครับ 1-1 ด้วยกันนะครับกับเอจิ โอ้ยถ้าแบบนี้ผมไม่เอาครับมันมีเกาะโอ้ยแรงแรงแรง
Conviction. The big finish.
เห็นไหมครับ ตัวเขาแรงกว่านะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ผม เล่นฉลาดกว่าครับ
Blade Guard.
<laughs>
It's lonely at the top.
ลืมไปป่าผมเป็นแท้งนะครับ โอ้โหอีอ้อยมาแล้ว
Slash and
An ally has been defeated.
ถอย
เออ มันอ้อยใส่ผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันอ้อย อีห่านี่มันจะเอาผมให้ได้ครับ
สวย
ดีนะผม ฉลาด นี่ล่อครับคาราบาวมา2ขวดครับน่าจะฉลาด
I fight for you.
เกี่ยวหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะ มอทอสนี่เป็นตัวที่ แรงนะครับผมชอบว่ามอทอสอะ
Strike with conviction.
แข็งแรงดี
ถอย
โอ้โหโคตรแรงไอ
In pursuit.
เอจิเอจิอาจิเนี่ย
ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรียบร้อยครับ
Enemy.
ถอย
มอทอสผมแรงอยู่แล้ว
Hold on tight.
An enemy has been defeated.
โอ้ย โดยเฉพาะล้อเลี้ยวนี่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ
Strike with conviction.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาอะไรมาสู้มันนะล้อเลี้ยวนะ
You will be missed.
An enemy has been defeated.
เอาอันตีผมเป็นห่าอะไรมันใช้ไม่ได้วะ
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
เดี๋ยวผมต้อง ไปถอยดูก่อนว่าอันตีผมเป็นอะไรใช้ไม่ได้ ว่าคูดาว
An
เออน่าคูดาวครับ
defeated. Dominating.
ไม่น่าเข้าไปเลยครับลืมดูอันติมั้ง
โจมตี
เดี๋ยวอี บัตมันไปทำอะไรอยู่ข้าง
I will find you, my
บนอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
dear.
เอ้าทำอะไรกันอะ เอ้าเอ้า
Your tower has been destroyed. Legendary!
โอ้โหอีบัตอีบ้า
ต้องการกำลังเสริม
Your tower has been destroyed.
ป้อมล่างป้อมบนเสียหมด ไม่น่าไปกลางเลย
An enemy has been defeated.
เออ ดู YouTube เยอะเล่นมาหลอดไอ้นั่นกันครับ
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Strike with conviction.
อ้อยก็อ้อยเถอะว่าแบบเนี้ย
กรงเล็บมังกร
มาแล้วมันมาสองคนครับผมไม่เอา ขี้แตกตายหาย
It's lonely at the top.
รวมตัว รวมตัว ระวัง Abyssal Dragon ให้ที รวมตัวต้องการกำลังเสริม
ใจเย็นเพื่อน จัดการให้ ทำลายป้อมมันก่อน
รวมตัว
เอจิ
You.
มันอยู่นั่นวะ
Nice assist.
กดกันให้หมดเออนะ
Ultimate.
ทีมเขาตายหมดครับ ทีมเราต้องรอดครับ
Destroyed a tower. Legendary.
บัตเกิดแล้วครับแบบนี้
Enemy has been defeated. Double kill.
ไป ผมดันคนเดียวครับ ไม่มีใครเล่นกับผม แอสซิสต์0ครับ
Dragon has been defeated.
You will be missed.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อือหือ ไปสับไอ้หมอนี่
โจมตี
ก็มาสิวะ ไม่ได้ครับ เขามีแครี่มาครับ
In pursuit.
โอ้ย
An ally has been defeated.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงถอยเพื่อน
Double kill. Onslaught.
โอเคครับ เพื่อนเราได้แล้ว เอาน้องอ้อยไหมครับ เอาน้ำหาอะไรครับ
ถอย
แจกเลยผมอะ
You have been defeated.
ถอย
A small price to pay.
ถอย
เกาหัวเลยผมอะ
ฉันจะไปเลนกลาง
ทำไมไม่อึดไม่ทนวะหมอทอดเนี่ย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ บัต
Your tower has been destroyed.
ถือว่าบัตโอเคครับ
Legendary!
โอ้ เล่นดีเลยแหละ อีวิน
Shunizu Babahor.
ไปครับ ไปครับ
โจมตี
ได้มา2ป้อมนะครับเมื่อกี้
โจมตี
It's lonely at the top.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โห Execute ไม่เห็นแรงเหมือนเมื่อก่อนเว้ย อยากตาย
Slayer has been defeated.
ขอบใจมากหรอก
Nice assisting.
เราขอโทษ เมื่อก่อนนี่มอทอสถ้า execute แบบนี้นะ carry
เคลียร์ creep เลน Dark ศัตรูเรียก
หาย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ตอน นี้เขาถูกปรับเยอะครับมอทอส
Your team has destroyed a tower.
จากแรงๆกลายเป็น
Together.
ง่อยอยู่เลยครับ
Always.
Your tower has been destroyed.
โอ้ย ไม่อยากจะสู้มันเหมือนในล้อเลียว มันเปิดตีแล้วผมต้องหนีแล้ว
Bloodbath.
ปล่อยมันครับมันจะทำอะไรก็ เรื่องของมันครับบงมัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาบัฟ
Dominating. Enemy double kill.
ผมสู้มันไม่ไหวแล้วครับ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โอ้ยไม่มีใครมาเลย ดูเพื่อนผมแม่งโหด
Legendary!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จะเป๋ง
Strike with conviction.
มันไปแล้วล่ะอีกล้อเลี้ยว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตัวหาอะไรไม่รู้ตัวเบลเลอร์เลยครับ
Your team has destroyed a tower.
จบได้จบเลยครับ ผมว่ากินแปลกๆแล้ว
Everything.
An ally has been defeated.
กูว่าแล้ว กินแปลกๆแล้วผมบอกแล้วกินแปลกๆ
It's lonely at the top.
เกิดหรือเปล่าเพื่อน เกิดของฟ้านะเว้ย
Slash and burn.
ถอย
ตายห่าหมดครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับทีมผม น่ะเห็นไหม
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
เฮียแม่งไม่เชื่อ
The big finish.
You have defeated an enemy.
เนี่ยมึงต้องเล่นเหมือนกูนี่ ไอ้ขี้เพี้ยเอ้ย
Enemy onslaught.
โดนอะไรไม่รู้
ถอย
Shut down.
ถอย ถอย ถอย
ว่ากินไม่ดีแล้วกูว่ากินไม่ดีแล้ว เล่นได้แล้วเรื่องกันนะทีมกูอะ
An enemy has been defeated.
เอาละอุ่นใจนิดนึงครับ
รวมตัว
Shunizu Babahor.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เอา dark เลยเพื่อน ทีมเขาตายไปแล้วอ่ะ
รวบตัว
มึงเอาอะไรมึงก็เล่นของมึงนะกันอะไรให้กันกันได้กันหมดอ่ะ
Together, always.
ชิบหายแล้วมึง
ถอย
เออกูกันให้แครี่เอา
รวบตัว
เออ
ถอย
หลงแครี่กูจะเป็น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ดูกูนี่ฆ่าให้อุ้ยกระจอกพวกเนี้ย
You have defeated an enemy. You have
มันไม่ตายใช่ไหมโดน execute นี่แหละ มึงดันนะเพื่อน มันจะเล่น carry ผม
Enemy has been defeated.
carry ผมน่าจะ
โจมตี
บาง บางหรอมันเล่นอ่อนวะ ไม่ อ่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เขากะจะเล่น carry ผม
I would give you everything.
จบเพื่อนเอ้ย หมดเวรหมดกรรมป่ะพวกมึงอะ กลับไปหลับไปนอนนะมึงอะ แม่ยัด โอเคครับดาวผมขึ้นมาแล้วครับ
My training is almost complete.
บัตดาบสตาร์วอลแม่งแรงจริงๆเกี่ยวเปล่า โอเคครับที่โหลต้องพูดถึงครับผมขอก็แล้วกันครับ แม่งไม่ได้ไปช่วยใครสักคน ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับใครชอบกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับถ้าไม่พอใจก็มาเล่นกับผมครับ